สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่น Skibidi Tower Defense นะครับ ใน map นี้ช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะ ก็เลยลองหา unit ใหม่ๆเนี่ยมาลองใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็ไปแลกตามตลาดมาเพิ่มนะครับ และตัวกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ย โอ้โห เปิดเท่าไหร่ก็เกลือ ไม่ได้ระดับ Mythic หรือว่า Cosmic เลย และตัวที่จะเอามาลองเล่นในวันนี้ก็เป็นตัวนี้กันนะครับ กับ SONAR Titan ตัวนี้จะมี skill เป็น Tracking นะครับ โดยที่การปลดล็อก skill เนี่ยจะอยู่ที่เลเวลห้าและอันแรกนะครับจะเป็น Tracking ในโหมดนี้ก็คือจะ boost ระยะการโจมตีของ unit เราทั้งหมด เป็นระยะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ อันนี้ไม่ได้บอกว่าไกลขนาดไหนนะครับ ก็คือ unit ที่อยู่ในวงของเจ้า Sonar Titan เนี่ย จะยิงไกลหมดเลย และโหมดที่สองเป็นโหมด Stun Mode จะเป็นการสลับระหว่าง Tracking แล้วก็ Stun Mode นะครับ มันจะช่วยในการ stun หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปลองใช้กันดูนะ และตารางการอัปเกรดตัวนี้นะครับ การวาง unit จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ และพลังโจมตีก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ อัพเลเวลแรกเนี่ย สามพันห้าร้อย damage เนี่ยจะ boost ไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ว่าเลเวลที่สองเนี่ย damage ยังไม่เพิ่มนะครับ จะเพิ่มแค่ระยะกับ cooldown อย่างเดียว และเลเวลที่สามก็เป็น สองหมื่น damage และ สี่หมื่น damage ตามลำดับ โดยเงินที่ใช้ในการอัพทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะ ไปทดลองใช้งานกันดีกว่าครับ เหมือน skill มันเขียนแบบงงๆนิดนึงนะครับทุกคน ลองระดับ insane ก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า ราคาในการวางอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ค่อนข้างจะใช้ระยะเวลานิดนึง เราก็ใช้ตัวอื่นไปโจมตีไปก่อน อ่า ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับเนี่ย Ice Tower ราคาวางถูกด้วย อันนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ Ginger ตัวนี้ก็ฟันเร็วเหมือนกันนะ ฟันสวยด้วย เป็นน้ำเงินสลับกับแดง แล้วตัว Sonar Titan มันจะมีวางได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ คือวางได้น้อยมากๆ ดู boost range สิ มันเหมือนว่าทำให้เพื่อนมันตีไกลขึ้นนิดหนึ่งนะ อ่า แล้วตบเป็นแบบ damage เป็นวงเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราลองสลับเป็นโหมด stun ดูนะ นี่ครับ ปล่อย ปล่อยเหมือนขึ้นโซน่า แล้วมัน stun ตรงไหนครับเนี่ย <laughs> มันเหมือนว่ามันจะช้าลงนิดหนึ่งนะทุกคน อ๋อ เรามาดูตรงนี้ได้นะครับว่ามัน boost range เท่าไหร่ ก็คือ range ที่คูณเพิ่มก็คือ หนึ่งจุดสองห้า ในวงนี้ก็คือตีไกลหมดเลยนะครับ ต้องมาดูในเกมนะถึงจะบอกว่า boost range ไปไกลเท่าไหร่นะ ความสามารถในโหมด stun นี่มันเขียนแบบน้อยไปนิดหนึ่งนะทุกคน เราเลยไม่รู้ว่ามันแบบใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ใครที่ใช้ตัวนี้เก่งๆก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันใช้งานแบบนี้หรือเปล่า <laughs> และการกด skill เนี่ยมันใช้ได้แค่ทีละตัวนะครับ พออีกตัวหนึ่งกดใช้อีกตัวหนึ่งก็จะหยุดทำงานในทันที ไปแบบโจมตีแบบธรรมดาแทน ดูแล้ว Godly ตัวนี้จะเหมาะกับเป็นสาย support เพื่อนๆมากกว่านะ แล้วก็ทำ damage ได้นิดหน่อย ใครที่ตามจักรวาล Skibidi Toilet เนี่ยมาเล่าเรื่องของตัวนี้ได้นะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะทุกคน เพราะเหมือนว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีแบบ backstory เยอะมากเลยครับ โอเค ตัวผลิตเงินของเราแบบใกล้จะเต็มหมดแล้ว อัปเกรด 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 max ทุกตัวแล้ว ต่อไปก็อัพ Sonar ให้มันเต็มๆนะครับ ไปดู damage ในเลเวลสุดท้ายกัน ตบเข้าไป ตบเข้าไป ตอนนี้เลเวลตันแล้ว ตันแค่เลเวลห้าเอง ก็ช่วงนี้ก็รอกิจกรรมแบบตัวใหม่ๆมาอยู่นะทุกคน เป็น map ที่ช่วงหลังเนี่ยอัปเดตมาค่อนข้างช้านะครับ โอเค ตันไปแล้วหนึ่งตัว นี่ครับ damage ที่ตันอยู่ที่ สี่หมื่น damage range สี่สิบ แล้ว cooldown สามวิ cooldown นานไปสักนิดนึงนะ วันนี้อัพเลเวลแล้ว เป็นเลเวลหก <laughs> ไม่อัพนานมาก มันเหมือนแบบเลเวลไม่ค่อยเติมเลยตัวเนี้ย Sonar Titan ของเราก็เต็มทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องอัพอะไรเพิ่มแล้ว ดูซิว่า wave สุดท้าย Insane มันจะรอดหรือเปล่าทุกคน โดนระเบิดไปตัวหนึ่งร่วงเลย <laughs> เงินเราเยอะตัวผลิตตังค์แล้วก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ โห unit ออกมาเยอะจัดจนกระตุกแล้วครับ เซิร์ฟเวอร์รองรับไม่ไหว unit เยอะจัด วันหลังก็ดีไซน์ให้มันแบบครอบคลุมหน่อยเด้อ เอาไม่ทันแล้ว โห ตายแน่ตัวนี้ หลุดไปแล้วหนึ่งตัวทุกคน โอเคแตกแน่ และกับเจ้า Sonar Titan นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย มันน่าจะเหมาะกับการเล่นเป็นหน่วย support เพื่อนๆมากกว่านะ เพราะว่าลงไปแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์มากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมีตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ